เรามาทำเมนูปลาหมึกยัดไส้ทอดกระเทียม ใส่สามเกลอซอสหอยนางรมซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาลทราย แป้งมัน จะไม่ปรุงรสชาติเค็มมากนะคะ เพราะว่าปลาหมึกกล้วยเนี่ยเค็มอยู่แล้ว คนให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็เติมน้ำ คนจนหมูดูดน้ำให้หมดนะคะ พักหมูไว้ 15-20 นาทีนะคะทำกระเทียมเจียว กระเทียมเจียวเหลืองสวยแล้วนะคะ แล้วก็กรอบแล้วค่ะ ตัดด้านล่างสุดให้มันมีลมออกได้ ยัดไส้ปลาหมึกค่ะ บีบไล่ลม นี่หมูก็ออกมา จะเอาหัวยัดกลับเข้าไปที่เดิมเลยค่ะ นี่ใส่แค่นี้ ยัดเข้าไปที่เดิมนะคะ แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันกัดให้มันโดนส่วนตรงหัวด้วยนะคะ นี่นะคะทำแบบนี้ บ้างปลาหมึกนะคะ บ้างตรงๆอย่างเงี้ยค่ะ ใช้น้ำมันที่เจียวกระเทียมเมื่อกี้นะคะ เอาปลาหมึกลงไปเลย ไม่ต้องรอน้ำมันร้อน ให้หมูข้างในมันสุก แล้วก็รีดน้ำปลาหมึกออก แล้วเราก็จะนำไปทอดอีกทีหนึ่งนะคะ ใช้ฝาอบไว้นะคะ แล้วก็คอยกลับด้านปลาหมึก หมูสุกแล้วนะคะ จะพักปลาหมึกให้สะเด็ดน้ำแล้วก็นำมาทอดทีนะคะ มีฟองขึ้นมาจากปลายตะเกียบใช้ได้แล้วนะคะ ทอดแค่เหลืองพอนะคะ เพราะว่าหมูก็สุกแล้วค่ะ กรอบนิดๆนะคะ ก็ขึ้นได้เลย ก็นำมาหั่นค่ะ ไม้ก็ดึงออก โรยกระเทียมเจียวทานคู่กับซอสศรีราชา